ตัดเล็บค่ะลูก
อย่า
อ๋อมาแม่ดึงให้ค่ะ อย่าใช้อารมณ์นะคะลูก ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ
ไม่ให้ดูดิแบบ
ก็น้องมันยังไม่ถึงเวลาไงคะ
ไม่อยาก
ไม่เอาค่ะ มาตัดเล็บก่อน
ไม่อยากดูดิแบบ
รู้ไหมคะ เขาเพิ่งบอกว่าถ้าดูเยอะๆตาจะบอด
ไม่มาหรอก ไม่
แสดงว่าน้องไม้ไม่รักแม่ไหนบอกว่ารักแม่ต้องไม่อะไรคะ ต้องไม่งอแง ยิ้มแย้มแล้วค่อยดูยังไม่ถึงเวลาน้องไม้ตื่นมาน้องไม้จะดูอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกร้องไห้ค่อยคุยกันนะคะ งั้นแม่ไม่ตัดเล็บให้ละ แม่ก็จะตัดเล็บแม่ไป น้องไม้ก็ไม่ต้องตัดค่ะ หยุดร้องไห้ค่อยคุยกันนะคะ ตื่นมาจะดูแต่ยิ้มแย้มไม่ได้ค่ะ
ไม่อยากดู ไม่ แบบ
มันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยลูก น้องร้องไห้มีแต่ผลเสียต่อน้องนะ หนึ่งน้องจะอ้วกนะคะ ถ้าอ้วกจะแสบคอนะ เสื้อผ้าก็เปื้อนนะ ได้อาบน้ำทันทีค่ะ เห็นไหมแม่บอกแล้ว ถ้าร้องไห้ไม่มีอะไรดีกับต่อตัวเองสักอย่างเลยค่ะ มีแต่จะอ้วกแล้วก็แสบคอค่ะ แล้วก็เหนื่อย ใช่ไหมคะ สู้หยุดร้องแล้วก็เดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้เราอาบน้ำแต่งตัวสวยๆเย็นสบายค่ะเห็นไหม โอเคไหมมาแม่ตัดเล็บให้ค่ะ ตัดเล็บกันก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเล่นสไลเดอร์กันปามินก็จะซื้อสไลเดอร์ให้ถ้าน้องไม่งอแงน้องเก่งน้องเยี่ยม ถ้าดูเยอะก็เดี๋ยวนี้ตาเริ่มบอดมองไม่เห็นป๋ากับแม่ น้องมาก็จะไม่ได้เล่นไปเล่นของเล่นไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปดูไดโนเสาร์ โอเคน้องไม้เก่งอยู่แล้วน้องไม้สู้ค่ะ มาตัดเล็บต่อนะคะเก่งจังเลยค่ะลูก เก่งมากเลย อู้ ย เราก็รอเล่นสไลเดอร์กันเนาะ เดี๋ยวป๋ามินก็จะเอาสไลเดอร์มาฝากน้องไม้ น้องไม้ก็จะได้เล่นสไลเดอร์สนุกสนาน เดี๋ยวรอพี่กันมา พี่กันก็จะมาเล่นกับน้องด้วย
ไม่
อะไรคะ
อยาก
ไม่อยากอะไรเอ่ย
ไม่อยากพี่กันเล่น
เอ้า ทำไมคะ น้องไม้จะเล่นคนเดียวเหรอคะ นี่ไม่มีเพื่อนนะ แบ่งกันเล่นสิลูก จะได้มีเพื่อนเยอะแยะเลย เล่นด้วยกันสนุก มีลูกบอลด้วยนะ ลูกบอลน้องไม้ก็เยอะ
ไม่ ให้พี่กันเล่นด้วย
ค่ะ ให้พี่กันเล่นด้วย พี่กันเล่นด้วยแล้วของเล่นน้องไม้เยอะแยะ น้องไม้ต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ ให้พี่เล่นด้วยนะ ถ้าน้องไม้หวงของเล่นจะไม่มีเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะไม่มาเล่น
ของพี่ต้นหัก
ให้ป๋ามาซ่อม โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกล้องก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้ม ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มสวยๆทำไงคะ ยิ้ม ยิ้มหน่อย <laughs> โอเค